จูจู
จุจุ อือหือ
ก่อนอื่นกดติดตามตรงนี้ให้ตองด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องตองพยามวันนี้จะมาทอดมันฝรั่งกินกันใช่
ต้องมีอะไรบ้างครับ
มีน้ำมันเอาไว้ทอดแล้วก็มีมายองเนส
มายองเนสใช่
เอาไว้เท
จิ้ม
อันนี้เอาไว้จิ้มอัน
ซอสมะเขือเทศใช่ไหม
นี้จิ้มอันนี้เอาเกลือไว้โรยชีสเอาไว้จิ้ม
โอเค
ก็มาเริ่มทำมันเลย ตอนแรกต้องปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนนะครับ ต้องให้พ่อปอกให้นะครับ เดี๋ยวโดนมีดบาด
มีดบาดไปไหน
มีดบาดแบบนี้
ใช้มีดสองคมปอกเปลือกวันนี้นะครับให้ผู้ใหญ่ปอกนะล้างเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะมา
แก้ว ต้ม
หั่นหั่น หั่นให้เท่าๆกันนะครับจะได้ทอดจะได้สุกพร้อมๆกัน
มันฝรั่งเป็นโกงเลยนะครับนี่
ล้างปิดอร่อยไหมเนาะพ่อก็ไม่รู้เคยทำครั้งแรกเหมือนกันนะหนึ่งสอง ว้าว
โอ้
โอ้
ได้เก็บเฟรนช์ฟรายว่ะ
โอ้โห ชอบไหม
ชอบแต่ต้องรอ
มาแล้ว ปกติซื้อที่ไหนกิน
ตัวที่ของ เอ เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ระหว่างรอเราก็ให้อาหารปลานะครับ
เมื่อกี้ไอ้ฮักพูดว่าหิวเห็นไหมหิว
ใช่ไหมโอ้ชื่ออะไรบ้างครับปลามีชื่ออะไรบ้าง
ชื่อสโน
ตัวไหนสโนตัวไหนสโน
ก็ นี่
อ่าตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้ฮัก
ฮาร์ก
ไอ้ผีมันจะมองดำเหมือนเหมือนเหมือนโบนะครับแต่มอง
นี่ไอผีเห็นไหมมองเห็นไหมไอผี
ใครมองใครมองเห็นบ้างบอกด้วย
ไปไหนล่ะ อ่าใครไอผีบ้างไอผีนี่ไอผี ระหว่างนั้นเฟรนช์ฟรายที่เราทอดอยู่ครับ ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
หอม
หอมไหม
เขาไม่ได้ทอดสามรอบ
อาชิมก่อน
อืมอร่อยอร่อย
อืมโอเครอบที่สองจะใส่แล้วนะต่อ
พอแล้ว
โอ้
มาตอนนี้รอบ
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ เราเลยต้องทอดให้ลูกใหม่ <laughs> ครั้งแรกมันไหม้รอบที่สองครับแก้ตัว เปิบ เดี๋ยวเรา ตักเศษพึ่งไว้นะครับ
ไว้คืออะไร
ให้หายร้อนแล้วเราก็มาทอดอีกรอบหนึ่งนะ ลุย อืมนั่นแหละ ม้วนชีสปุ๊บใช่ไหมทำไงต่อ
โอ้นี่ใหญ่เหมือนใหญ่สไปเดอร์แมนเลย
อืม
สุดยอดสุดยอด
ชิมนิดนึงอ่า
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ก็จิ้ม
จิ้มมายองเนสจิ้มโอ
โอ้จิ้มห้ลายอันเลย จิ้มแล้วก็จิ้ม
อือหือ เป็นไง อันเก่าเลยไหมอันเก่าอ่ะ
แน่เลย ไม่มีใครกินเลยกินด้วยกันไหมครับ
อืมอ้ำ
อืม
ว้า อ่ะจิ้ม ยืดอ่ะยืดอืดไอโอ
จืด
อือหือ
วันนี้สสนุกแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับขอตัวลาไปกินก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ